มี
ก็เนี่ยมึงดูในกลุ่มสิมึงโง่ไงเนี่ย
อันยอง
ไม่ได้โง่กูแต่กูกูไม่ได้ขอ
แค่นี้นะ
แม่มึงมึงจะถ่ายกูทำไม
อ๋อนี่ไงเมสซี่
เขาไอ้นั่นนะ
มิสเตอร์ไม่ใช่เหรอ เออนั่นแหละกูเรียกเมสซี่กูชอบ
เข้าหาเบอร์แฟน
หึ กูชอบเมสซี่
วางแล้วใช่ไหม เย่ดี
กูวางมาแน่
อันยอง ตอนนี้ก็จะถ่ายอาเบอร์ฟอร์เมื่อกี้ก็มีรบกวนนิดหน่อย เพราะว่ามีตัวเฮียโทรมานะ เราก็เอ่ย
เฮ้ยอยากเล่นนะวิวขอเล่นดิ
เออเราก็แป๊บหนึ่งนะ
ให้คุยกับตันก่อน
แล้วก็ มาดูบ้านกันเลยนะ นี่ นี่คือสภาพบ้าน
โด
เวอร์อะไรวะ
วิว
นี่ครอบครัว
เอามาขอเล่น
ครอบครัวจันแตง มา โอเคนะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนอีกคนนึง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างใหม่เดี๋ยวสร้างใหม่ เดี๋ยวสร้างใหม่
เดี๋ยวรอให้เพื่อนอีกคนนึงเล่นนะ เพื่อจะถ่ายได้สะดวก
เกียตาไม่รักใส่กูกูด่าแม่ง
เก็บไว้ก่อน รอโหลดสักแป๊บนึงนะ อาจจะช้าหน่อย
รอไป ระหว่างนี้ก็สามารถเลือกเพลงเล่นได้
นี่
มาแล้ว
กรอกนามสกุลนามสกุลอะไรดี
นามสกุลเราสามคน ตรงนี้ก็จะไว้กรอกนามสกุลนะ เราต้องถ่ายไกลๆเพราะว่าเกิดการที่
คน
กล้องเทคโนโลยีกับเทคโนโลยีเจอกัน
กรอกชื่อเอาใครก่อนเลยเอาเกล
เอาเกลก่อน
นี่ก็ขอแต่งเอง
ไม่ต้อง
กูแต่งเอง
อุ้ยกูแต่ง
ไม่
ไม่ กูแต่งเอง อ่าสุ่ม
กูไม่สวยดำก็ดำ
สุ่ม
ควายมันปรับผิวได้
ไม่ใช่ โอ้โหเด็ก
นี่เป็นเด็กเป็นเด็ก
เอาเป็นเนี่ย
เอาเป็นวัยรุ่นดีกว่า
วัยรุ่นนะ
อือฮึเฮ้ยไม่ปรับผิวให้มันหน่อยเหรอ
เออ นั่นดิ
ปรับผิวก่อน
ขาวๆเลย
อือฮะ
เราเอานี้
โอ้ยเอาขาวดิ
อ่าขาวขาว
กูด่าไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค ผมแบบไหนดี
เออผมเหยียดตรงดีกว่าวะ อ่านั่นแหละ
ถ้าเป็นแบบเนี้ย อันนี้ป่ะ
เออดิ อ่ะอาจจะไม่เห็นเต็มจอนะ
นี่ไง เอาสีดำไหมเกล
เอาสีดำเอาตามจริงเลย
ถามไหมว่ากูชอบเปล่า
เอาก็ต้องเอาตามจริงปะล่ะ
ตามจริงว่าผมสั้นกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เออ ก็มันไม่มีไง เอาแม่งใส่หมวกเออเออแม่ง
รหัสอะไร เกรหัสอะไรอะไร
ทำไมต้องเล่นของคนอื่น
สองห้าสองศูนย์ศูนย์สี่
กูจะคุยกับไอ้เฮียตันสอง
คออะ
ศูนย์ศูนย์สี่
คอเอาแบบนี้แหละ
เนี่ยมันกูด่าไปแล้ว
เออถ้าเก็ต
หน้าผาก
ไปอันดับหนึ่งก่อน
มึง
เลือกผู้ใหญ่ ไปที่รูปนี้
รับ
เลื่อนไป เลื่อนไป
ไอเกลดี
ทำไมอ่ะ
คลิกถูก ไปที่วัยรุ่น อืม อันนี้แหละ นี่นะ ถ้าอยากให้เป็นเหมือนผู้ใหญ่ ตอนผู้ใหญ่อยาก อยากแต่งตัวยังไงก็นี่เลยปรับแบบนี้
ทำไมผมอ่ะ
ผมแบบนี้ไอ้เกลชอบ นี้
ไม่ใช่
นี้ ตอนนั้นที่แกตั้งอะ เนี่ย
เออ นั่นแหละ
สี่
สีพี่เขาขอเขาขอตั้งเองได้ไหมเขาขอแต่งหน้าเองได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้โห
โอ้ไม่เคยให้ใส่หรอกแม่ง
อันหน้าแบบนี้นะ
เอาเสื้อขอวิวก็ต้องทำให้อ้วนๆนะดิ
ก็ไอเนี่ยต้องทำอ่ะ ก็ใช่
เอาแบบนี้นะตา
เออ
อันเนี้ย โอ้โหชิบหาย
แม่ไม่เคยจะให้กูเล่นนะมึงอะ
ก็ไอนี่เป็นคนรีวิวอยู่ไง
ปากเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยมันคงใส่มันคงกลัวกู
โอ้โห เอาสีนี้แหละ ทำไมปากเป็นอย่างนี้วะ
อู้เอาชุด University เหมือนเมื่อกี้แหละ
Norbalanusi.
เอิ่ม มีเสียงอะไรสอดแทรกเข้ามาครับ
อีดองมาก
Mm, Jamokati.
เนี่ยไอเฮียเกลอะ เนี่ยไอเฮียเกลเลยเนี่ย อุ้ย ขอโทษนะ
อันนี้ไหม
กูใช้ผมสีนั้นไหมมึงดูผมกูตอนนี้ดิ
Ah, Chumi.
เลือกชุดไม่ถูก
อยากเล่น เดอะซิม
Oh, Pling.
นี่ไหม
เอาอันนี้ดีกว่า
เซ็กซี่ดี
อืมไม่เอา
หรือจะเอาแบบนี้
เอา เอาแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
สีแดงไหม เกลสีนี้ไหม
Norbalanusi.
โอ้ยเธอเธอ
ให้มันเลือกชุดเอง
เหมือน
ให้มันเลือกชุด
ชุดสังคมใช่ป่ะ
กูอยากเลือกหน้ากูอยากเลือกหน้ากูไม่อยากเลือกชุดเลือกชุดกูให้มึงอะไรอ่ะกูขอเลือกชุดกูเอาชุดแบบเอา
โอ้
Mokati.
สบายเอาแค่นี้แหละพอ
เออโอเค
เยี่ยมเหมือนคนแก่เลย
เสื้อนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรดูตรงนี้ดิ
อันนี้เสื้อ
ลำลอง
โอ้โห
สำรอง
มึงมึงมึงมันล็อกเกินกู
เอาเซ็กซี่
ไม่เอาเซ็กซี่
อ่ะอันนี้ก็ได้
You so sexy
เออเออนี้ก็ได้
สีเหลือง
lady
อ่ะสีนี้ก็ได้
เออ
Mokati.
ชุดว่ายน้ำ
สีม่วง
ชุดชั้นใน
อ๋อชุดชั้นใน
ชุดนอน
ชุดนอน
นี่เอ้ยอันนี้อันนี้ชอบสีฟ้าเอาแค่นี้แหละ
มีอีกมันมีอีกมันมีอีก
Mokati.
ไม่เอา เอาเซ็กซี่กว่านี้
น่าจะมีห่อเนาะ
You so sexy lady I
กูไม่ถามว่ากูชอบสีแดงเปล่า สีสีเดียวสีนั้นแหละ
like sexy
เอาไปเลย ไม่เรื่องมาก
ชุดว่ายน้ำ
lady
นี่นี่ชุดอันนี้ไปเลยนี่
ไม่เอาซี่เกิน
เธอก็เออนี้แหละออกมาเถอะ
เอานี้แหละ
สีชมพู
อันนี้ อันนี้
อ่ะ ชุดกีฬา
นี่พอไปเลย
Mm, Jamokati.
ไปอันดับที่หกเกตเร็ว เอ้ย
เอาสีแดงนี่แหละ จบ อ่ะ ดับหก
Me.
เกิดราศีพฤษกูก็ราศีพฤษความรู้ความรู้ชอบชอบเร็วไปไปชอบสิ
ไปเร็วๆสิ อู้
ชอบนี่นี่จะไปไปไปมีแค่นี้อ่ะไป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 นี่ชอบนี้นี่
ทำไม
เข้าสังคม
นี่ นี่ชอบชอบฟิตชอบฟิตชอบฟิต
ทำไมออฟฟิศ
เออนะ
ความรัก
ไม่เอากูเกลียดเกลียดความอ้วน
ไม่มีความรัก
ไอสัตว์มึงเกลียดกูเหรอ
เอานี่นี่นี่
นี่ดูเราอ้วนนะ
เอ้าเพิ่มความอ้วนเหรออ๋อเกลียดความเกลียดแล้วก็
แค่นี้แหละกดถูกสิคะ
อะไร ไม่เอาความรู้ไม่มีความรักเหรอ
ไม่เอาความรู้มันมัน
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอ๊ยก็ตัวมันอะเกดเอ้ย
แล้วไงต่อ
ไม่ต้องไปปรับติ๊กถูก
นี่ เออ
ไอ้นี่มันเล่นแต่ซิมไม่เป็นนะครับ ต้องบ่นต้องด่ากันนิดหน่อย
ลืม กูลืมต่อไป
ใครไอ้เกด
อ่ะกูก็ได้
ของมึงไงเขาคนสุดท้าย เริ่มถือเมื่อยแล้ววะ
ทำไมเขาเป็นผู้ชายวะ
มึงเกด
เกล มาเล่นดิ เมื่อยวะ ถือถือถือ
จัดจัดจัด
ถือไว้อย่างนี้นะ ถือไว้ อย่า อย่าปรับกล้องตาม ปรับสูงขึ้นมา เอ้ย ไม่ใช่ สูงขึ้นมาอีก
แล้วก็เลือกเป็นวัยรุ่น
ประมาณนี้
เป็นเด็กใช่ป่ะ
เออแม่ให้กูแก่คนเดียวใช่ไหม
ประมาณนี้แหละ
ไอ้ข่วย
ไอ้บ้า มึงก็วัยรุ่นเหรออะไร
เออ
แล้วใครเป็นคนที่ดูแลเลี้ยงเราอะ
วัยรุ่น
ก็เอาแม่ไงเกด
เออแม่เกด
เกด
ไม่มีแม่ดีกว่าเขาว่าเอาไหม
ไม่ได
ไม่ได้้
ทำไม
งั้นเรา
เก
อ่ะ
ก็เกิด
ดรหัสอะไร
สองศูนย์ศูนย์สี่
กูเขียนสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
เอาสีผมเหมือนกันไหม
เออเหมือนกันหมดแล้วแหละสีอะไรก็ได้
ตัวผมนี้ไหม
เออแกเดี๋ยว
อันนา
เดี๋ยวเขาจะเอา The Sims สองมาลงในเครื่องแกไหม The Sims สองแบบเข้ามหาลัยได้เอาปะ
อืม
เดี๋ยวเขาขอพี่มาให้
โอ้โหผม แบบนี้ดีกว่าไหม ไม่เอาเป็นเหมือนวัยรุ่นเกินไป
ดูค่ะเขาตั้งใจเล่นมากเลยค่ะ
นี่ไม่ต้อง หึอะไร ไปเรียนไหนต่อปะไอเชี่ย
ปากไอ้ควาย อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษ เขาขอโทษ
อะไร
เขาไม่ แก
เห็นไหม
มันถ่ายอยู่
นี่ควาย ใครหัวเราะเดี๋ยวจะ
ใครหัวเราะ
กูนี่แหละกูนี่แหละหัวเราะกูอยู่คนเดียวอะ นี่มึงแต่งหน้าน่ากลัวมากเลยเกด
ไม่แต่ง
อุ้ย ดับ
เอาเซ็กซี่หน่อย เควิว
หืม
เสียงมาแล้วครับจริงๆเสียงมึงอะ
ขอโทษ
มึงขอแต่งเองได้ไหมอยากแต่งเองอะ ได้ป่ะวิว ขอแต่งหน้าเอง โอ้ทำไมไม่ให้กูบ้างอะ
เออ อันนี้อะไรชุดทางการเหรอ
อืม ยังไม่ได้ดูเลยกูบอกติอืม เออ นั่นแหละชื่อทางการ
กูเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเลย
Norvalanusi.
เขาเอาสั้นๆมากดีกว่าสีดำ ชุดชั้นในเอาสีแดง เลือกง่ายๆ ชุดนอนเอาสีนี้
Norvalanusi.
ชุดว่ายน้ำ
ถ้า มีความผิดพลาดอะไรขอขอโทษด้วยนะคะ
Me.
ขอโทษนะที่นี้เลย
Mm, Jamokati. Norvalanusi.
หุยแผ่นดินไหว
Oh, Plinda. Ah, Chumi.
เขาสีฟ้านะ หก เขามีความรัก
คือแบบเด็กเตี้ยมากเลยค่ะ ดูจากดูจากกล้องนะคะ ดูดิดูกล้องดิ
เขาอะไรดี
ดู ทุกคนดู
Chumai.
เตี้ยมากเลยอะ
อืม อย่าซูม